เดอะโกเลม อมนุษย์พิทักษ์หมู่บ้าน เมื่อนานมาแล้วมีเรื่องเล่ากันว่า ในเมืองเก่าแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ในกรุงปราก ผู้คนในหมู่บ้านถูกทำให้กลายเป็นปีศาจและพวกเขาเหล่านั้นก็ถูกเข่นฆ่าอย่างทารุณกรรมจนกระทั่งวันหนึ่งมาฮาเราบาทหลวงที่เคร่งครัดในศาสนาได้ค้นพบวิธีสร้างมนุษย์ ที่มีศักยภาพเหมือนกับพระเจ้าจากคัมภีร์คับบาลาคัมภีร์ที่ซ่อนความลับอันดำมืดเอาไว้ทำให้เขาสามารถช่วยทุกคนในหมู่บ้านไว้ได้ ลิทัวเนียปี 1673 ฮันนาหญิงสาวชาวบ้านเธอได้มาคุมกำเนิดกับเพอราหมอชราประจำหมู่บ้านเนื่องจากเมื่อหลายปีก่อนได้เกิดเหตุร้ายกับลูกชายของเธอทำให้เธอและสามีต้องเสียลูกชายไปตลอดกาลหลังจากวันนั้นสามีของเธอก็พยายามจะมีลูกกับเธอเพื่อที่จะสร้างครอบครัวอีกครั้งแต่ทว่ากับฮันนาเธอยังคงทำใจเรื่องลูกชายที่จากไปไม่ได้ นั่นก็เลยทำให้หญิงสาวไม่อยากจะมีลูกในตอนนี้ถึงแม้ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันจะผ่านมาแล้วถึง7ปีก็ตาม ในทุกๆเย็นหลังจากกลับมาจากหาหมอฮันนาก็มักจะแอบเข้าไปอยู่ใต้โบสถ์เพื่อแอบฟังบาทหลวงสอนพระคัมภีร์กับผู้ชายเนื่องจากคนในหมู่บ้านเชื่อกันว่าถ้าหากอิสตรีได้อ่านตัวอักษรในพระคัมภีร์มันจะทำให้ศรัทธาเสื่อมลงแต่เพราะความสนใจในพระคัมภีร์สามีของเธอมักจะแอบเอาพระคัมภีร์มาให้เธออ่านอยู่เป็นประจำทว่าการทำแบบนี้ก็ทำให้สามีไม่ค่อยสบายใจมากนักในคืนวันนั้นผู้เป็นสามีก็ได้บอกกับเธอว่านี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่เขาจะขโมยพระคัมภีร์มาให้กับเธอพอถึงเวลาเข้านอน ฮันนาก็แอบไปทายาที่ขอมาจากแม่หมอก่อนจะไปจัดหนักกับสามี หลังจากนั้นเธอก็ไม่ได้สนใจผู้เป็นสามีอีกเพราะต้องตื่นขึ้นมาอ่านคัมภีร์ที่ผู้เป็นสามีเอามาให้เนื่องจากในตอนนี้เธอกำลังศึกษาวิธีสร้างโกเลมนั่นเอง ในเช้าวันต่อมาฮันนากับรีเบคก้าผู้เป็นน้องสาวของเธอนั้นก็ได้ชวนกันมาเล่นน้ำที่หลังหมู่บ้านซึ่งอีกไม่กี่วันรีเบคก้ากำลังจะเข้าพิธีแต่งงาน ในระหว่างที่สองสาวกำลังคุยกันอยู่นั่นเองจู่ๆก็มีชายแปลกหน้าสวมหน้ากากประหลาดมองมาที่พวกเธอทั้งคู่ที่ได้เห็นรู้สึกหวาดกลัวและตกใจเป็นอย่างมากจึงรีบพากันกลับหมู่บ้านทันทีเพราะชายคนนั้นเป็นคนต่างเผ่าที่ไม่ถูกกับคนในหมู่บ้านของพวกเธอ แต่ในระหว่างที่สองพี่น้องกำลังเดินทางกลับบ้านนั้นทั้งคู่ก็บังเอิญเจอกับกลุ่มชายสวมหน้ากากกำลังขุดหลุมฝังศพเป็นจำนวนมากจากการคาดเดาก็พอจะรู้ว่าหมู่บ้านในละแวกนี้กำลังพบเจอกับโรคระบาดที่ฆ่าชีวิตผู้คนทั้งหมู่บ้าน หลายวันต่อมางานแต่งของรีเบคก้าถูกจัดขึ้นท่ามกลางความยินดีของคนในหมู่บ้าน ในระหว่างนั้น จู่ๆกลุ่มชายแปลกหน้าก็ได้อุ้มเด็กสาวคนหนึ่งเข้ามาในพิธี พร้อมกับบอกว่า ลูกสาวของเขาติดเชื้อจากโรคระบาด และคนในหมู่บ้านของเขา ก็ต้องทุกข์ทรมานกับโรคระบาดนี้ ในขณะที่ทุกคนในหมู่บ้านได้รับผลกระทบจากโรคระบาดร้ายแรง แต่หมู่บ้านแห่งนี้กลับไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลยแถมยังเฉลิมฉลองกันอย่างมีความสุขชายแปลกหน้าก็เลยกล่าวโทษว่าเป็นเพราะหมู่บ้านแห่งนี้สาปแช่งหมู่บ้านอื่นๆเขาก็เลยขู่ให้ถอนคำสาปโดยการทำร้ายรีเบคก้า และยิงชาวบ้านคนหนึ่งจนตาย เมื่อเห็นท่าว่าไม่ดี หมอชราเพอราก็เลยเสนอตัวรักษาลูกสาวให้กับชายแปลกหน้าเพื่อลดการสูญเสียที่จะเกิดขึ้น เนื่องจากหมู่บ้านของพวกเขานั้นรักความสงบ และไม่เคยทำสงครามกับหมู่บ้านอื่นมาก่อนถ้าเกิดการปะทะกันเกิดขึ้น หมู่บ้านของเธออาจจะสู้ไม่ได้อย่างแน่นอน หลังจากพาลูกสาวไปที่บ้านของหมอเพอรา ชายแปลกหน้าก็ได้กำชับกับคนในหมู่บ้าน ระหว่างที่ลูกสาวของเขากำลังรักษาตัว ห้ามใครก็ตามออกไปจากหมู่บ้านนี้เป็นอันขาด และถ้าหมอทำลูกสาวของเขาตาย เขาจะเผาหมู่บ้านแห่งนี้ให้ราบเป็นหน้ากลองหลังจากนั้นไม่นาน คนในหมู่บ้านก็ได้ไปรวมตัวกันที่โบสถ์เพื่อไว้อาลัยกับคนที่เสียชีวิตซึ่งบาทหลวงก็ได้ขอร้องไม่ให้มีการต่อสู้เกิดขึ้นทว่าฮันนาเธอกลับขอให้คนในหมู่บ้านลุกขึ้นสู้และขับไล่ผู้บุกรุกออกไป โดยการปลุกโกเลมขึ้นมา ซึ่งในตอนนั้น มันกลับไม่มีใครเห็นด้วยกับเธอเนื่องจากโกเลมมีพละกำลังเหมือนกับพระเจ้า และที่สำคัญโกเลมจะเชื่อมต่อกับผู้สร้าง หากโกเลมบาดเจ็บผู้สร้างก็จะต้องเจ็บด้วย เมื่อเรื่องราวของโกเลมซึ่งเป็นความลับอันดำมืดถูกเอ่ยออกมาจากปากของฮันนา บาทหลวงรู้สึกไม่ค่อยพอใจ ที่รู้ว่าผู้หญิงรู้เรื่องราวในพระคัมภีร์ บาทหลวงจึงต่อว่าฮันนา ว่าจะสร้างโกเลมขึ้นมาได้อย่างไร แค่ตั้งท้องให้ลูกชายของเขาเธอยังไม่มีปัญญาทำได้เลย เมื่อสถานการณ์เริ่มตึงเครียด ผู้เป็นสามีของฮันนาจึงรีบพาเธอออกมาจากโบสถ์ก่อนที่เรื่องจะบานปลายไปมากกว่านี้ ในค่ำวันเดียวกันนั้น ฮันนาได้ไปเยี่ยมน้องสาวที่บ้าน และเธอก็ได้รู้ทันทีว่า น้องสาวของเธอแท้งลูกเพราะถูกชายแปลกหน้าต่อยที่หน้าท้องอย่างแรง นั่นทำให้ความแค้นของฮันนาประทุขึ้นมาอย่างถึงขีดสุด ในตอนนี้ หญิงสาวเธอไม่ได้สนใจอะไรอีกต่อไป ในกลางดึกคืนนั้นเธอจึงบุกเข้าไปในโบสถ์เพื่อไปขโมยพระคัมภีร์ในการสร้างโกเลมขึ้นมา จากนั้นเธอก็เข้าไปในป่าเพื่อที่จะเริ่มทำพิธี แต่หลังจากทำพิธีเสร็จ ฮันนาเธอก็หมดสติไป ในเช้าวันรุ่งขึ้นเธอตื่นขึ้นมาพบว่าวิธีที่เธอทำไปนั้นมันไม่ได้ผลแม้แต่น้อย เธอก็เลยกลับบ้านมาด้วยความสิ้นหวัง ก่อนจะหวนนึกถึงลูกชายที่จากไป และในค่ำวันนั้น ระหว่างที่เธอนั่งกินข้าวกับสามี จู่ๆหญิงสาวก็ได้ยินเสียงบางอย่างดังออกมาจากห้องใต้หลังคา เธอจึงรีบขึ้นไปดูก่อนจะพบว่าข้าวของของลูกชายของเธอนั้นได้หายไป จากนั้นฮันนาก็รีบออกไปดูตรงจุดที่เธอทำพิธีสร้างโกเลม แต่ทว่าสิ่งที่เธอเจอกลับไม่ใช่โกเลมแต่เป็นเพียงลูกสมุนของชายแปลกหน้าที่มาเฝ้าคนในหมู่บ้านฮันนาเธอพยายามวิ่งหนีอย่างสุดชีวิตแต่หนีเท่าไหร่ก็หนีไม่พ้น นั่นจึงทำให้เธอถูกจับแขวนคอกับต้นไม้ เพราะพวกมันตั้งใจจะให้เธอตายเนื่องจากเธอแหกกฎที่ห้ามของหมู่บ้าน พอเวลาผ่านไปสติของฮันนาก็เริ่มเลือนลางเพราะเธอนั้นกำลังจะขาดอากาศหายใจแต่ทว่าในทันใดนั้นเอง กลุ่มผู้บุกรุกก็ถูกอะไรบางอย่าง ไล่จัดการทีละคนสองคน อย่างโหดเหี้ยมเป็นที่สุด ส่วนฮันนาที่หลุดลงมาจากต้นไม้เธอจึงรีบมองไปรอบๆก่อนจะพบกับโกเลมที่กำลังตามหาพิธีกรรมในคืนนั้นมันสำเร็จผลเธอยิ้มออกมาพร้อมกับกอดโกเลมและพาเขากลับบ้านทันทีเธออาบน้ำให้กับโกเลมที่ร่างกายเปรอะเปื้อนไปด้วยโคลนจนกระทั่งเผยให้เห็นร่างกายของเด็กผู้ชายหน้าตาน่ารักอายุพอๆกับลูกชายของเธอที่จากไปแต่ในระหว่างที่เธอกำลังอาบน้ำให้กับโกเลมเพอราก็เข้ามาขอให้เธอสัญญาว่าถ้าลูกสาวของชายแปลกหน้าหายดีแล้วให้เธอหยุดโกเลมซะเพราะมันอาจจะส่งผลร้ายต่อเธอในภายหลัง ซึ่งฮันนาเธอก็รับปากถึงแม้ว่าเธอจะไม่อยากทำก็ตามหลังจากนั้น ฮันนาก็ออกไปเอาเสื้อผ้ามาให้กับโกเลมใส่แต่เธอก็บังเอิญเห็นว่าสามีของเธอกำลังคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งอย่างสนิทสนม มันทำให้เธอรู้สึกไม่พอใจและโกรธผู้หญิงคนนั้นเป็นอย่างมากซึ่งความรู้สึกเหล่านั้นมันก็ส่งผลไปถึงโกเลมด้วยเช่นเดียวกันกลางดึกคืนนั้นโกเลมจึงลงมือสังหารผู้หญิงคนนั้นอย่างโหดเหี้ยมเพื่อเป็นการแก้แค้นให้กับฮันนาในวันรุ่งเช้าเธอตื่นขึ้นมา ก็ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายของคนในหมู่บ้าน พอออกมาดูก็พบว่าผู้หญิงคนนั้นกลายเป็นศพไปแล้วฮันนารู้ได้ทันทีว่า นั่นต้องเป็นฝีมือของโกเลมอย่างแน่นอนแต่สามีของเธอกลับไม่คิดแบบนั้นเขาคิดว่ามันเป็นฝีมือของกลุ่มชายแปลกหน้าเขาจึงเรียกรวมตัวแล้วเข้าปะทะกับกลุ่มผู้บุกรุกที่มีอาวุธครบมือจนเกิดการนองเลือดเกิดขึ้นซึ่งหมู่บ้านของฮันนาก็เสียเปรียบอย่างเห็นได้ชัดทางด้านพละกำลังและอาวุธณจังหวะที่สามีของฮันนากำลังจะถูกสังหารนั้น จู่ๆมันก็ได้เกิดเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นเมื่อผู้ที่บุกรุกหัวก็ระเบิดตายโดยไม่ทราบสาเหตุหัวหน้าของกลุ่มผู้บุกรุกรีบมองหาคนที่ฆ่าพวกพ้องของตัวเองทันทีพอเจอเข้ากับโกเลมชายหนุ่มจึงไม่รอช้าเขารีบคว้าปืนขึ้นมายิงไปที่เด็กชายโดยไม่สนใจว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่แต่แม้ว่าตัวเขาจะยิงไปกี่ทีก็ตามเด็กคนนั้นกลับไม่เป็นอะไร แถมยังเดินเข้ามาหาเขาโดยไม่มีความหวาดกลัวแต่อย่างใด ในตาของเด็กชายมีแต่ความโกรธและความเครียดแค้นไม่เหมือนกับเด็กธรรมดาทั่วไป และที่น่าแปลกใจไปมากกว่านั้นยังมีฮันนาคอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง เมื่อไร้หนทางต่อสู้ โกเลมตั้งใจจะสังหารชายคนนั้น แต่ทว่าฮันนาเธอกลับไม่ยอม เธอได้ห้ามเด็กชายเอาไว้เพราะเธอรู้สึกเห็นใจเนื่องจากชายแปลกหน้าเองก็มีลูกสาวอยู่เหมือนกันเธอก็เลยไล่เขาออกจากหมู่บ้าน โดยไม่ลืมให้เขาเอาลูกสาวกลับไปด้วย ถึงแม้จะเครียดแค้นและเสียหน้าขนาดไหนแต่ชายแปลกหน้า ก็พาลูกสาวออกจากหมู่บ้านแต่โดยดี แต่เขาก็มั่นใจว่าจะกลับมาเอาคืนอย่างแน่นอน หลังจากเหตุการณ์ในคืนนั้น หมู่บ้านของฮันนาก็กลับมาสงบสุขอีกครั้ง โดยคนในหมู่บ้าน ได้ยกย่องให้โกเลมเป็นพระผู้มาโปรดที่ปกป้องหมู่บ้านให้รอดพ้นจากอันตราย ในค่ำคืนแห่งความสุขหลังจากฉลองหายนะ ฮันนาก็กลับมาจัดหนักกับสามีอีกครั้ง ซึ่งในระหว่างนั้น เพอราก็แอบเข้ามาในบ้าน และพยายามจะเอากระดาษออกจากปากของโกเลมเพื่อที่จะทำลายมันทิ้ง แต่ทว่าเธอก็ทำไม่สำเร็จแถมยังโดนโกเลมฆ่าตายอีกด้วย ในกลางดึกคืนนั้นสามีของฮันนาก็ต้องตกใจตื่นขึ้น เพราะเลือดที่หยดลงมาจากห้องใต้หลังคา ด้วยความสงสัยผู้เป็นสามีจึงขึ้นไปดู ก่อนจะพบกับศพของพอรา ซึ่งนั่นก็ทำให้เขารู้ได้ทันทีว่า นี่จะต้องเป็นฝีมือของโกเลมเขาจึงรีบไปเตือนฮันนา ว่าโกเลมนั้นเป็นตัวอันตรายแต่ทว่าฮันนาเธอกลับไม่ยอมฟังเพราะเธอเชื่อไปแล้วว่าโกเลมนั้นคือลูกชายของเธอ เมื่อเรื่องราวเริ่มบานปลาย สามีของเธอจึงรีบกลับไปขอร้องบาทหลวงให้ช่วยกำจัดโกเลม ซึ่งอีกด้านหนึ่งลูกสาวของชายแปลกหน้าก็เสียชีวิตลงแล้วเขาแค้นหมู่บ้านของฮันนาเป็นอย่างมากเมื่อไม่เหลือที่ยึดเหนี่ยวจิตใจชายแปลกหน้าจึงพาพรรคพวกบุกมาเผาหมู่บ้านของฮันนา ซึ่งในระหว่างนั้น ทางด้านของสามีฮันนาก็กำลังเล่นไวโอลินหลอกล่อให้โกเลมเข้าไปในโบสถ์เพื่อที่จะทำพิธีกำจัดมันออกไป ทันทีที่ฮันนารับรู้ว่าโกเลมกำลังจะถูกทำลาย เธอจึงรีบเข้าไปช่วยเด็กชายทันที ซึ่งนั่นก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่กลุ่มชายแปลกหน้าบุกเข้ามาโจมตีหมู่บ้าน สามีของฮันนาจึงตัดสินใจปล่อยพันธนาการโกเลมชั่วคราว เพื่อให้มันออกไปจัดการกับกลุ่มผู้บุกรุก แต่ทันทีที่โกเลมเป็นอิสระ มันก็จัดการกับทุกคนที่ขวางหน้า ไม่เว้นแม้แต่กับคนในหมู่บ้าน จากหมู่บ้านที่สงบสุข ราวกับสวรรค์บนดิน ตอนนี้กลายเป็นนรกแห่งการนองเลือดไปแล้ว หลังจากโกเลมสังหารหมู่ เหลือไว้เพียงฮันนากับสามี นั่นจึงทำให้หญิงสาว ได้สติและรู้ว่าโกเลมเป็นตัวอันตราย มันไม่ใช่พระเจ้ามาโปรด แต่มันคือปีศาจร้าย ฮันนาจึงเข้าไปจูบกับโกเลม พร้อมกับคาบกระดาษศักดิ์สิทธิ์ออกจากปากของมัน เพื่อปลดปล่อยปีศาจร้ายที่เป็นเหมือนลูกชายของเธอ หลังจากนั้น ร่างของโกเลมค่อยๆกลายเป็นเถ้าถ่าน หวนกลับคืนสู่ธรรมชาติอีกครั้ง และหนังก็ตัดจบครับ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าโกเลมเป็นตัวอะไรกันแน่ มันเกิดขึ้นได้อย่างไร ผมเลยไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาให้ครับ โกเลมครับเป็นสัตว์รูปร่างมนุษย์ ซึ่งประกอบจากวัตถุที่ไม่มีชีวิต แล้วก็เสกเป่าให้มันมีชีวิตขึ้นมา คำว่าโกเลมครับ มาจากภาษาฮีบรู ที่แปลว่าดิบ หรือไม่สมบูรณ์นั่นเอง เรื่องราวของโกเลมครับ ได้ปรากฏอยู่ในตำนานวรรณกรรมของยิวมากมาย เรื่องราวที่มีชื่อเสียงที่สุดก็คือ เรื่องราวของโกเลมแห่งปราก ซึ่งสร้างโดยพระเรบไบโยเซฟเกนโซเลวี ในศตวรรษที่ 16 โกเลมแห่งปรากครับถูกสร้างขึ้นเพื่อปกป้องชาวยิวจากความรุนแรงของชาวคริสต์ แต่ในที่สุดครับมันก็กลับเป็นอันตรายและถูกทำลายโดยพระเรบไบเอง โกเลมครับมันถูกมองว่าเป็นตัวแทนของพลังแห่งการสร้างและการทำลายล้าง บางครั้งก็ถูกมองว่า มันเป็นสัญลักษณ์ของความสัมพันธ์ระหว่างเทพเจ้ากับมนุษย์ และนี่ก็คือที่มาของโกเลม อสูรร้ายในนามเทพเจ้า และถ้าคุณชอบคลิปนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์ด้วย เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ